อิสานส้มแบ้ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ
มื้อนี้อีสานส้มแบ้มาใส่เบ็ด
เบ็ดมาประมาณ 50 หลังครับพี่น้อง แล้วก็
มานำเด้อ
เหงื่อฮวกครับ เป็นเหงื่อฮวก เหงื่อฮวกกบ จับไปเบิ่งครับ นี่ครับ มาครับ ลูกชายลูกสาวครับ สามสี่ห้าคน เฮาหมายเฮานี่ครับ ไปนี่ครับ ไปพุ้นครับ พุ้น ไปทางตีนเขาพุ้นเลยครับพี่น้อง วิธีการปักเหงื่อนะครับ เฮาก็สิปักหม่องหลังนะครับ นี่ หม่องกกหลังพอดีนะครับพี่น้อง นี่ หม่องกกหางครับพี่น้อง นี่ ปักลงไปครับ นี่ อยู่ลักษณะนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็หาใส่ในสระก็เลยครับ พี่น้อง หลังแรกแหกหมาน
หลังแรกแหกหมาน โอ้ ปลาโต
หลังแรกครับ วางไปเลย
จะมาบ่
เนี่ยก็สิอยู่ประมาณของผิวน้ำพอดีนะครับ ต่ำลงไปจักหน่อยก็ได้ครับพี่น้อง
เปิดหม้อไปก็ได้เนาะพี่น้อง
อันนี้ต่ำไปครับพี่น้อง
ต่ำไปจ้ะ พอดีมันกินนะคะ
พอดี เอ้า พอดีก็พอดี แถมมาพอดีก็พอดี เอ้า นี่ครับ นี่อยู่ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ก่อนครับ มันค่ำแล้ว
มีพอ ยัง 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 แต่เมื่อกี้มันหล่นไป
บ่าวแทนอีสานส้มแบ้ หวัดดีตอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา หลังจากที่เฮาใส่เบ็ดไว้เนาะครับ ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำครับ ตอนนี้ก็สิมายามให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนะ หลังแรก หลังแรกครับผม นี่ครับ โอ้ย
ผ่านไปสองหลังครับ มาเบิ่งหลังที่สาม หลังนี้รู้สึกว่าสิมีโตนะครับ มีลุ้น มีลุ้น คันเบ็ด คันเบ็ดสิโกงๆลงไปเนาะครับเนาะ อ้าว มีโตอีหลีครับ ปลาเข้า งักงักเลย เอาไปเบิ่งใกล้ๆ อู้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาค่อตัวใหญ่ อู้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดิ้นแฮงครับ พุ้นน่ะ เอาขึ้นมาครับ ค่อยๆเด้อ ค่อยๆ ขึ้นมา เอามาปลดครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ใหญ่เด้อครับ ตัวนี้ ตัวนี้สิอยู่ประมาณจัก 7-8 ขีดพุ้นครับ 4 นิ้วผม เอา หัวปลาค่อใหญ่ครับ พุ้นน่ะ ตัวใหญ่ ถือว่าใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ตัวแรกแหกหมานครับ พุ้นน่ะ เหงื่อฮวกเฮาครับ อ้าว เอาครับ ปลด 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 ใส่ผ้าแหล่ครับ พุ้นน่ะ โตยาวพร้อมนะครับ เอาครับ ปลดปลด ใส่ผ้าแหล่แล้วก็ไปยามหลังต่อไปครับผม โอ้
หลังต่อไปครับ โอ้ พี่น้องครับ เบิ่งครับ หลังนี้ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ อยู่ อยู่ครับ บ่ฮู้ว่าเป็นปลาเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง เบิ่งครับ ผมสิให้เบิ่งครับพี่น้อง โอ้โห ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 โอ้ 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 ค่อใหญ่ หมาน หมาน หมานพี่น้อง ตัวที่สองเมื่อกี้ นี่ครับ โอ้ พี่น้องครับ ป๊าด พี่น้อง หมาน หมาน หมานคือเก่าครับพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตัวที่สองครับพี่น้อง หลังที่ 10 ประมาณหลังที่ 10 ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ พุ้นน่ะ ตัวที่สองครับ เบิ่งครับ ตัวส่ำกันกับตัวที่สองครับ เมื่อกี้ผมเอาปลาตัวแรก อัน ไมค์ผมแบตเบิดครับพี่น้อง เอา อันนี้บ่ได้ใส่ไมค์ครับพี่น้อง โอ้ มันหมานคือเก่าครับพี่น้อง มันหมาน มันหมาน ตัวสอง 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 แต้มสอง อู้ สุดยอด สุดยอด พู้นนะ เต็มปากกันยังครับ บาด อีควายแม่ควาย เอาไปครับ สองแต้มแล้วพี่น้อง สองแต้มแล้วครับ ไป ไป เอาไปลุ้นตัวต่อไปอีกครับผม ว่าแต่ยามไป 10 หลังนึงครับ ตัวสองมาแล้ว แต้มสองมาแล้ว โอ้ย หมาน หมาน มันหมานครับ ผ่านหลังจากได้ตัวที่สองครับ ผ่านไปอีกประมาณสี่ห้าหลัง <laughs> ยามเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิได้โตอีกบ่ ผ่านไปบ่ถึง บ่ทันฮอด 20 หลัง เอ้า พี่น้อง หลังนี้รู้สึกว่าสิถืกครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เห็นบ่ครับนะ ปลาอีหยังก็เป็นแนวนั้นครับ มันบ่ดิ้นครับพี่น้องเบิ่งเด้อครับ โอ้ ปลาอีหยัง ปลาดุกวะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนะ ปลาดุกอีหลีครับ อู้นะ อู้นะ ปลาดุกครับ ปลาดุก อู้ หมาน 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 หมานครับ ไปครับ เดี๋ยวผมไปปลดก่อนพี่น้อง โอ้ย มือหนึ่งถือกล้อง อู้นะ ปลาดุก อู้ ปลาดุกตัวงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อู้ โอ้ย ครับ ไปครับ เดี๋ยวผมไปปลดก่อนพี่น้อง ปลาดุกครับ อันตรายครับ ต้องปลดดีๆเลยครับพี่น้อง โอ้ หมานอีกแล้วครับ บ่ทันฮอด 20 หลังอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย ปลาดุกครับ ไข่เต็มท้องเลย หางแยงก่อนครับ เพราะว่าเฮาสะพายนี่มันปักแอวเอาครับพี่น้อง โอ้ หมาน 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 20 หลังได้สามตัว ปลาค่อใหญ่สอง ปลาดุกอีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย หักบ่ถนัด เนี่ย หางยังเขา โอ้ กำลังไข่เลยครับพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลย ปลด ปลดพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ แต้มสาม ปลาดุกครับพี่น้อง แต้มสามเป็นปลาดุก แต้มหนึ่ง แต้มสองเป็นปลาค่อ นี่ครับ นี่ครับ ให้ปลดเรียบร้อยพี่น้อง ใส่เหือเข้าไปคือเก่าครับเนี่ย ไป ลุ้นตัวต่อไปครับ สามแต้มแล้วพี่น้อง เอ้า หลังนั้นเบ็ดคือจมๆเด้อพี่น้องนะ เห็นเนาะครับนะ นั่นครับ คันเบ็ดเห็นเนาะ เฮ้ย หลังนั้น หลังนั้นน่ะปลาดุกนะครับ มานี่ มานี่ หลังต่อไปนี่ครับ พุ้นน่ะ ป๊าด กอเขามุนอะยะ พี่น้องเอ้ย อยู่บ่เนาะ คือบ่ดิ้นบ่หยังเนาะ เอ๊ะ บัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวผมวางกระป๋องเหงื่อก่อน เบิ่งก่อน อยู่ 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 โอ้โห ดุก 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 ดุกบ่ครับ จังซี่ คือเป็นจังซี่ คือว่าตุ่มตาม ตุ่มตาม โอ้ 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 ปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวหลุด โอ้ หมาน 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 ปลาดุกพุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บาด บักใหญ่เลยตัวนี้ครับ บาด พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะครับ อู้ อันนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ ติดกันเลยครับ พุ้น หลังหันครับ เรามาหลังนี้ครับ อู้ ติดกัน ติดกันพี่น้อง เดี๋ยว ยังได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย แหม กินบักดีเลยครับ โอ้ย โอ้ อย่าหลุด อย่าหลุด อยู่ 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 โอ้ยเนาะ อยู่ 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 โอ้ย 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 หลุดซะเนาะ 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 ตากู โอ้ บ่หลุดครับ แน่น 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 เออ นี่ครับ อู้ ดุกใหญ่พี่น้อง หางยังก่อน เออ มันสิปักบักแอลครับ ต้องหักบ่ได้เด้อครับ บ่หักบ่ได้เด้อครับ ใส่บักแอลนี่เรียบร้อยเลยเด้อครับ นี่ อู้ หักได้บ่ล่ะพี่น้อง เออ เงี่ยงบักอย่างใหญ่ นี่ เออ นี่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย หมาน หมาน หมานครับ หมาน หมาน ปลาดุก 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 หมาน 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 หมานครับ แต้มสี่ แต้มสี่ครับพี่น้อง โอ้ย เนี่ย กินเลิกอีกต่างหากครับพ่อเอ้ย เออ โอ้ย เล็บข่อยฉีกเลยพี่น้องเอ้ย เล็บผมฉีกเลยครับ นี่ หมาน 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 สุดๆ หมานคักครับ บ่ทันหัวเศร้าหลังอยู่เด้อพี่น้อง สี่โต ค่อสอง ดุกสอง ใหญ่ซ้ำครับพี่น้องเอ้ย หมานๆครับ หมานๆ เบิ่งนำกันครับ นิ่งนะ โอ้ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ คุณดู คุณเห็นบ่ครับ คุณ คุณ นี่ครับ เห็นบ่ครับ โอ้ บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ เออ มันหมานคือเก่าครับ นี่ รุ่นนี้ครับ พี่น้อง ผมบ่ได้ลากขึ้นนะครับ โชว์แล้วเพราะ โอ้ เกือบหลุดเด้อพี่น้องครับ บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ตัวใหญ่พอดีครับ ไปปลดเลยครับ มันมา เอ้ย จุด พี่น้องเอ้ย มาครับ มัน ใส่ถุงเข้าไปครับ เนี่ย ใส่เข้าไป ครับ แต้มห้าครับพี่น้อง ปลาค่อน้อยครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นั่น นั่น โอ้โห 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 บ่ธรรมดาครับ หลังนี้ครับ บ่ธรรมดาครับ บักใหญ่เลยพี่น้อง ไม่ งึกงัก งึกงักครับ เรียบร้อยเลย เบ็ดผม เงินบอกงูเห่า งูดังแหครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งคุณนะ คุณนะครับ งูครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับคุณ มันไม่หลุดไปแล้วบ่ หลุดหน้าครับนี่ มันเกี่ยวอยู่นี่ มันหลุดอีหลีครับ ไปแล้วครับ โอ้ มันมากินปลาครับพี่น้อง แม่ จังไงแท้ว่างูนี่วะ มันมาเกี่ยวปลาผมครับนี่ ปลาผมถืกครับพี่น้อง โอ้ งูตัวบักใหญ่เด้อครับเมื่อกี้นี่ครับ เนี่ยครับ เกี่ยวครับ ตายเลยครับ งูดังแหเลยครับ ผมว่า กับงูดังแหกับงูเห่าเด้อครับพี่น้อง เอ้า บ่เป็นหยังครับ โอ้ กินปลากันเสยว่างูนี่ไหม ได้อยู่ครับ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่หกครับ ปลาค่อ ตัวถืกงูรัดครับเมื่อกี้ ตาย ตายเลยครับ งูหยังคือตัวใหญ่ครับ เอาครับ บ่เป็นหยังครับ อาจจะตายละผมว่าเนี่ย ตายครับเนี่ย ตัวใหญ่ครับ กำลังเท้าๆ เนี่ยครับ สุดท้ายแล้วครับ สองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง สุดครับ ตัวมีอยู่หลังหนึ่งครับ รู้สึกว่าสิ อันนี้ครับตรงพี่น้อง เบิ่งครับ มาลุ้นกันครับ เบิ่งครับ เห็นปะ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิถืกบ่ได้ครับเด้อ ขอเบิ่งก่อนครับ เกี่ยวบ่ โอ้ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ครับ เห็นบ่นั่นพี่น้องนั่น นั่นนั่นครับ นั่นน่ะ ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่ ใหญ่เติบอยู่เด้ พูดได้ นะครับพี่น้อง อ่ะ ปลาค่อครับ เห็นบ่ครับ บ่ดิ้นบ่หยังเลย นั่นนั่นนั่นครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ เนี่ย กำลังเป็นบ่าวครับผม เท้าครับ เนี่ย นี่ครับ อ้าว สวยๆ งามๆครับ กำลังงามๆ นะ มันๆ มันๆ คือเก่าครับพี่น้องเอ้ย สองหลังสุดท้ายก็ยังได้เตรียมอยู่ครับ นี่ เขาเลิกซ้ำตัวนี้ เขาเลิกครับพี่น้อง อู้ เลิกเลย ติดดีขนาดเลย เหล็กเบ็ดตาละครั้งเลยพี่น้อง บ่กล้าดึงครับ อย่ามันถืกมือเจ้าของ นี่หางกินเข้าไป ตายไปยัง เขาเลิกครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปปลดก่อนนะครับ ครับผมพี่น้อง หลังจากที่ได้ยามช่วงเช้ามาแล้วนะครับ ส่วนมากก็สิเกี่ยวกอเขาแล้วก็หลุดเนาะครับ หลุดไปหลายตัวอยู่ครับ ก็ถือว่าได้มาละพอดีครับ บ่หลายบ่หน่อยเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ ทั้งหมดเลยครับ รวมกันทั้งตอนดึกทั้งตอนเช้าครับ ตัวงามเลยครับพี่น้อง ประมาณ 10 กว่าตัวนี่แหละครับ ปลาเข็งสองตัว นี่ครับพี่น้อง โอ้ สวยๆครับ งามๆครับพี่น้อง เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ ว่าคลิปหน้าผมสิไปเฮ็ดหยังต่อเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไปแล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม นี่สวยๆเลยครับ งามอยู่เด้อครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้า ถือว่าได้อยู่ครับ มันหมาน มันหมานครับ